คนที่มีอาการปวดที่บริเวณขา นะครับ แต่ว่าไปหาคุณหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ามีอาการปวดหลัง นะครับ แต่เวลาเรานั่งนานหรือเวลาเรายืนนานๆเนี่ยมันจะปวดร้าวลงไปที่ขาตลอดเวลาเลย หรือแม้กระทั่งมีอาการชาที่ปลายเท้าเวลาที่เรายืน หรือเวลาที่เราก้มแบบนี้ครับ อาการของผมเลยนะ มันเป็นอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอย่างหนึ่งครับท่าที่หนึ่งเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งศอกประมาณนี้ อยู่อย่างนี้เนาะท่าที่หนึ่งเหมือนเมื่อวานก็สอนแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้เริ่มทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวสอนหลายๆท่านิดนึง เพราะว่าถ้าเราจัดการกับตัวที่บริเวณหมอนรองกระดูกที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ย มันจะทำให้การกดทับเส้นประสาทมันน้อยลงครับ ท่าที่2ก็เริ่มแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ ทีนี้เราจะลงไปตรงๆแล้วนะ แบบนี้เลย แอนหลังขึ้นสุดเลยนะครับ โดยเราจะเน้นข้างที่มีอาการปวดด้วยก็จะค้างไว้ เราถอนหายใจออกยาวๆ ได้เนาะ ค้างไว้ประมาณสัก15วิถึง30วินาที นะครับ15วิถึง30วินาที แล้วก็วางลง ลาบ โอเคไหม พอได้ไหมมันจะยากกว่าท่าเมื่อกี้นะครับฟืบ กางแขนออกแบบนี้ แล้วก็ยืดลำตัวไปด้านข้างแบบนี้ บิดตัวนะครับค้างไว้1 2 3ค้างไว้ 15-30 วินาที ตึงมากเลย ตึงเนี่ย <laughs> โอเค ด้านละสัก 2-3 ครั้งนะครับเราทำทั้งสองด้านเนาะ ขาขึ้นแล้วก็วาง จะตึงที่บริเวณเอวด้านข้างตรงนี้นะครับ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะไปข้างนู้นก็ตั้งขาขึ้นอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็บิด แบบนี้ บางคนแบบหลังมันจะลั่นเลยนะตึงมาก ตั้งเข่าในลักษณะนี้นะแล้วก็โก่งหลัง แอนหลังแบบนี้ครับ คอนโทรลที่บริเวณสะโพกนะครับ ฮึบ ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วสลับขึ้น1 2 3 4ประมาณ 3-5 รอบเหมือนกันนะครับ เหยียดลงไปในลักษณะนี้ตึงๆถ้าเป็นช่วงที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนใหม่ๆเราอาจจะต้องทำเบาๆนะแต่ว่าถ้าทำแล้วสักพักแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเราจะเริ่มเพิ่มความยืดหยุ่นก็ทำได้นะครับ ค้างไว้นับ1ถึง15ไปต่อนะบิดด้านข้าง แล้วก็มานี้ นะครับบิดลำตัวไปเลยนะบิดให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นฟึบ อันนี้พาทำเองเลยเนี่ย ในลักษณะนี้ขาไขว้เราก็ใช้มือนะดึงบิด ลำตัวมันบิดช่วงเอวนะ จัดการที่บริเวณหลังส่วนล่าง